ถามซิกแพคถามอะไรใดๆแล้วก็
ได้ครับ
ถามถึงเจมมานิดนึงหน่อยนะชงให้หน่อยนะ
เออ
<laughs> หวาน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 
อะยังไงคะพี่ณเดชน์ล่าสุดญาญ่ากดใจให้ไปเลย
ซิกแพคแน่น
กดไฟลุกให้ไปแล้วรูปซิกแพคยังไงคะ
ครับผมก็
ก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขนลุก
ไฟลุก
มีไหม
ไฟลุก
เปิดไฟให้หน่อยจ้า
ไฟให้หน่อยจ้า
มันน่าจะตัดเองถ้าได้เป็นระบบอันเนี้ยน่าจะตัดเอง
เปิดไฟให้ณเดชน์จ้า
เอ้ ย
หล่อไฟดับ
อ่ะมาไฟลุกเลยญาญ่ากดไฟให้ละ
รูปซิกแพคก็คือจริงๆแล้วก็ถ่ายโฆษณาแหละครับผมแล้วก็ ใช้เวลาในการเตรียมร่างกายแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้ทั้งทรมานทั้งท้อนอนก็ไม่หลับอะไรหิวข้าว <laughs> ก็
เออ
ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราแบบ in shape ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ผลลัพธ์ออกมาก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองพูดตรงๆก็ดีใจครับที่แบบว่า เราก็30 31แล้วเนาะเราก็แบบก็ได้ขนาดนี้เราก็ดีใจนะ
เออ
คือบางที
มันเป็นไงคะมัน
ใช้เวลานานไหมอ่ะ
คือถ้ามัน23 25อย่างเงี้ยอายุขนาดนั้นผมก็คงจะรู้สึกง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยแต่พออายุเยอะมาแล้วมันก็ อยากจะหาเตียงมากกว่า <laughs> ตื่นเช้าก็ไม่เหมือนแต่ก่อนเงี้ยครับตื่นตี 5ลุกขึ้นมาวิ่งออกกำลังกายเหมือนแต่ก่อนทุกๆวันก็ไม่ไหว
อืมเป็นไงมันเออ
จริงๆผมก็ได้รับ เสียงตอบรับที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบ อยาก ทำยังไงทำไมถึงทำได้แบบนี้อยากทำได้บ้างหรือว่ามีสูตรยังไงหรือว่าคุมอาหารยังไงอะไรเงี้ยครับ ผม <coughs> ว่าคนที่กำลัง maintain เรื่อง body กับคุมอาหารอยู่จะเข้าใจหัวอกเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่บางทีผมอาจจะเห็นไอดอลหรือว่าคนที่เป็นแบบอย่างผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำยังไงอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจที่เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแรงกระตุ้นให้กับคนอื่นๆที่อยากที่จะลองแบบว่า
อืม
in shape บ้างลองคุมอาหารบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เผื่อจะต้อนรับ summer อะไรประมาณนี้ครับ
เออพอนะตอนนี้คนเริ่มติดภาพเราเป็นแบบนั้นเราต้องให้มันอยู่กับเราไปตลอดเลยป่ะฮะ
ไม่
จริงๆมันก็อยู่กับเรามาอยู่ประมาณนึงแต่ว่า
เออ
ถามว่าจะแบบ แห้งๆลีนๆขนาดนี้ก็ต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นเหมือนกัน
อืมอืม
นะฮะก็นั่นคือผลลัพธ์ครับคือความอดทนความพยายามอะไรประมาณนี้ครับ
เออ
คือมันต้องใช้วินัยแค่ไหน ช่วงที่ผ่านมา
จริงๆจริงๆสำหรับการถ่ายแบบเนี่ยผมมีการตัดน้ำก่อนประมาณ10 20 ชั่วโมงประมาณ20 ชั่วโมง
อืม
ซึ่งจริงๆก็ ไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะตัดน้ำแต่ว่าสำหรับนายแบบหรือว่าคนที่ถ่ายเป็น body shot เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการตัดน้ำออกจากร่างกายนะครับหรือมีการกินหน่อไม้ฝรั่งเพื่อขับปัสสาวะออก
อืม อืม อืม
นะฮะหรือว่าการที่จะกินทุกอย่างให้มันอยู่ในรูปแบบของการต้มไก่ต้มอาจจะใส่เกลือได้เล็กน้อยอาจจะกินอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารทั่วไปที่คุณแม่ทำให้ไม่ได้
อืม อืม
อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบ ทรมานปากทรมานกายทรมานใจอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า ก็สุดท้ายก็ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็
อืม
ทรมานนานแค่ไหนคะ
ทรมานขนาดที่พอถ่ายเสร็จปุ๊บผมซัดทุกอย่างเข้าท้องหมดเลย นะฮะแล้วก็ จาก น้ำหนักลงไปก็เด้งขึ้นมาก็เป็นโยโย่เป็นปกติอยู่แล้วอะไรประมาณนี้
เออ เอออย่างพอถ่ายเสร็จต้องส่งให้น้องญาญ่าดูไหมคะ
พี่ย่า
ก็มีส่งให้เขาดูว่าแบบเนี่ยกำลังจะถ่ายแล้วนะประมาณนี้อะไรเงี้ย
เออ พี่
เขา
ได้ดู react เขาไหม
ตอนที่เขา
เขาก็เป็นห่วงแหละครับเขากลัวว่าแบบเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปเพราะว่าเราก็ตัดน้ำด้วยอะไรเงี้ย
เออว่า อ่า
แปลว่าจริงๆเขาเห็นกระบวนการการทรมานของเรามาตลอด
เขา ก็คงรับรู้แล้วก็พอเห็นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
แล้วเขาบอกเรายังไงอ่ะเพราะว่าเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยดูแบบดูใช้พลัง กับตรงนี้
ก็ค่อนข้างจริงจังนะพี่เพราะว่าเราก็ต้องโชว์ body ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
มันมาในช่วงเวลาอันแสนสั้นเพราะผมเพิ่งกลับจากเกาหลีมาผมก็กินทั้งหมูย่างปิ้งย่างทั้งอะไรต่อมีอะไรก็กินเข้ามาในท้องหมดเลยอะไรเงี้ยพอกลับมาเราก็ต้องมามีวินัยกับการดูแล
อืม
อ่าอ่า
body เพื่อให้ ready for งานที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อ่าตอนที่เราส่งรูปให้เขาอะ
พี่ย่าว่าไง
เขาตอบกลับมาว่าอะไรบ้าง
ว้าวไหมเอ่ย
เขาก็
เอ
อ๋อ
บอกเยี่ยม
อ
เขาก็เป็นห่วงแหละครับว่าเดี๋ยวจะแบบ
เออเขาให้อืม
เป็นลมหน้ามืดอะไรขึ้นมา
แต่ล่าสุดเขาไฟเขียวนะคะบอกว่าแบ่งปันกัน
<laughs> เออ
อ่า
ได้ไม่ห่วง
เออไม่ห่วง
ฮะ
ไม่ห่วง
พอภาพมันออกไปไง
ก็พามาออกไปแล้ว <laughs> นะฮะ จริงเขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับให้ผมแบบว่าโชว์อะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าพี่ย่าก็ห่วงเหมือนกันใช่ไหมห่วง
ฮะ ก็ประมาณนึงครับอะไรที่โป๊ะไปเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ใครได้เห็นเท่าไหร่
เออ
โป๊ขนาดไหนคะที่แบบ
เดี๋ยว
ฮะ
ขนาดไหนที่พี่ย่าแบบว่าไม่ได้เลย เอวต่ำมากๆเนี่ยเหรอคะหรือว่า
ไม่หรอกครับผมว่าก็แบบคงแซวๆกันเล่นประมาณนั้นอ่ะ
เดี๋ยวนะก็คือภาพที่ออกมาคือนี่คือ
อืม
limit ที่เขาโอเค
คิดว่ามากกว่านี้มันจะเป็นยังไง
มากกว่านี้มันก็จะแบบว่า
ใส่เกงในตัวเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ก็คือแบบ
แบบวันพีซว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนอะ
ไม่ใช่ หมายถึงถ้าสมมุตินะ
เออ เออ
summer ที่มีคนติดต่อมาคือ ไม่
ไม่
ได้
เอาผมไม่กล้าถ่ายชุดว่ายน้ำหรอก
จริงเหรอ
เออ
ผมว่ามีคนอยากถ่ายเยอะผมว่าผมไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ เออ
คือ say bye ไปเลยแน่นอน
ใช่ใช่
แต่เราเป็นสายแบบถอดเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไงบางที
ใช่ใช่ใช่
มีภาพออกมาอย่างนั้นเขาห่วงไหมคะ
เออ
ก็เขาคงชินแล้วล่ะครับว่าแบบ จะทำอะไรก็ทำแบบเธอไปเถอะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ
อัน
เออ
ตอน
นี้คือสูงเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้จะมี
เนี่ยคนคาดหวังแล้วนะพอเห็นเซตเนี้ย
เออเพราะว่าเมื่อกี้พูด
หลัง
เออ
ว่าจะมี summer ไงรับ summer
อ๋อใช
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
่
อก็ไม่ summer นี้ไม่มีอะไรแล้วไม่เอาแล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
เออ
กลับมากิน วันก่อนก็ซัดทุเรียนไป2 ภู
นั่น
happy
ไหนๆทำแล้วแบบมี photobook เก็บไว้เลยไหมแบบเผื่อเอ
ค่ะแบบว่า
อ
ไม่ครับเดี๋ยวน่าจะมีบนบิลบอร์ดผมไม่ต้องทำ photobook แล้ว
เออ
บิลบอร์ดเลยเหรอ
จริงเหรอ
เรียบร้อยครับ
เออเตรียมชี้ได้เลยว่าพี่แบร์พี่แบร์อย่างนี้
เออ
ครับผม
แต่ดูแบร์เป็นคน
ค่ะ
กินมีความสุขกับการกิน
อ๋อ enjoy eating
ใช่ผมเป็นคนกินเก่งกินง่ายกินทุกอย่างได้หมดเลยอะไรเงี้ย
เรา
อืม
อืม
แม่แก้วว่าไงบ้างคะแบบลูกชายแบบทุ่มเทมากต้อง
แม่ก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าแบบ ทำไมต้องแบบอดอาหารอะไรแม่ชวนกินอะไรก็กินไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องถ่ายแบบอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่แกก็จะชอบทำอาหารเอามาเสิร์ฟตลอดอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสกลับ
อืม อืม
คือแม่
บ้านไปอะไรเงี้ย
นี่ก็คือความทรมานหนึ่ง
ใช่ครับเมื่อวานก็เอาทุเรียนมาเปิดรอหน้ารอตาผมก็กินด้วย
เออ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาปกติแล้วใช้ชีวิตเหมือนเดิมอืม
ปกติครับใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมครับ
อืม
ก็ happy
อืม เมื่อกี้เล่าเรื่องว่าไปเกาหลีมาเออเป็นยังไง
อ่ะ
อ่า
บ้างคะที่เกาหลีของคุณ
อากาศหนาวมากครับ
เออ
ก็
อุ้ยเหรอเพราะเห็น
แต่บางคนเขาอุ่นๆนะครับผมไม่รู้เหมือนกัน
เออ
เออมันมีคนให้ยังไงบ้างคะ
เออกำลังจะแซวเลยว่าเอ้ย
เออ
ดูไม่น่าหนาวนะทุกคนดูอบอุ่นนะ
เป็นมากับพายอ่ะพี่พูดให้โอ้
ฮะ
เออ
ที่หนูแซวกันอ่ะ
<laughs>
ไปที่นั่นเลย
เออ ใช่ครับก็จริงๆก็เป็นทริปแรกที่ผมได้เดินทางไปเที่ยวกับน้องด้วย
เออ
อืม
มันก็ดีนะครับน้องพายก็เป็นไกด์แบบ เป็นล่ามแปลภาษาเกาหลีแบบให้เราในทุกๆคืนที่แบบออกไปกินอาหารเย็นอะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืม
เออ
เออ
ถามว่าเชียร์ไหมคะคู่นี้เชียร์ไหมเอ่ย
ทุกคน happy ฮะ
เชียร์มากับ
เราก็ เห็นเขามานานแล้วนะครับทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยทั้งทำงานด้วยกันทั้งแบบว่าเออเขาไปไหนมาไหนด้วยกันกับทางทีมของเขาอะ
อืม
อ่า
ทีมผู้จัดการด้วยแล้วก็มีน้องๆเพื่อนๆเงี้ยไปด้วยกันมาไหนตลอดก็เห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ก็ดูเขามีความสุขกันนะผมว่าก็
อืม
เขาทำงานด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรยังไงผมว่าลองไปถามน้องดีกว่า
อืม เรียกว่าลง
ภาพที่เราเห็นภาพที่เราเห็นเขาน่ารักกันแค่ไหนภาพที่เห็นเอาแค่น่ารักน่ารักอ่ะ
มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง ภาพที่เห็นก็น่ารักครับผมภาพที่ไม่เห็นก็ยิ่งน่ารักครับ
อ่า คือเราเป็น shipper ไหมนะตอนนี้เราเป็น
ฮะ
ชงเหมือนกัน
ship คู่เขาไหม
ปีน่ะเหมือนแบบ
ฮะ
shipper แปลว่าเชียร์
เออเออ
เออเราเชียร์
เราเชียร์เหรอ ก็เชียร์ก็เชียร์ก็เชียร์เชียร์แต่ก็ไม่ได้แบบไปแบบเชียร์ออกหน้าออกตาอะไรเงี้ยก็
เออ
เออ
แบบให้แบบเขาเป็นแบบ รู้จักกันเขาก็คุยกันอะไรเงี้ย
เป็นธรรมชาติ
เออ เขามียื่นมือถือให้ไหมคะพี่แบร์ถ่ายรูปให้เราหน่อยสองคน
เออ
ไม่มีมีแต่ผมนี่แหละ
อย่างเงี้ย
เออ ได้
มาถ่ายให้
ได้ข่าวว่าเป็นเราเป็นนักชงมืออาชีพไปแล้ว
ผมเหรอ
เออ
ก็ไม่เชิงนะครับก็ เราก็คงมีความสุขครับที่แบบเห็นคนอื่นมีความสุขด้วย
เออ เออ
ผมว่ามันก็ แฟร์กันอะไรเงี้ย
เออ
คู่เรา
อุ๊ย
ฮะ
อุ้ยอุ้ย
แบบนี้แบบนี้
ดูผมดิพี่
ว้า มันมี moment อะไรให้ได้หวานบ้างคะที่ตอนไปสงกรานต์ช่วงนั้นมันมี
ขิง เราขิง
moment อะไรบ้าง
เราขิง
จริงๆก็ถือว่าทำงานกันมานานแล้วก็
อืม
หลังจากที่ไปช่วงที่ไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็กลับมาก็แทบไม่ได้ไปเที่ยวกันเลย
อืม
ปกติบางทีก็ว่างก็ไปกินอาหารเช้ากันไปเดินสวนเดินอะไรเงี้ยแต่หลังๆมาก็ทำงานแยกกันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็พอได้มีโอกาสไปเที่ยวกัน
อืม
ที่เกาหลีก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยครับ ไปปิกนิกไปเดินสวนทำ
อืม
อืม
อะไรที่แบบที่เราเคยทำเวลาเราไปเที่ยวเวลาเราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เป็นการแบบเติมพลังให้กับเราทั้งคู่ก่อนกลับมาทำงาน
ถ้าอย่างนี้เวลาที่ทำงานหนักๆมันจะหาคลิปแบบนี้เพื่อไปเติมพลังบ่อย
อีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วเราก็กระหายการเที่ยวเหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็คุยว่าอยากไปนั่นไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าโควิดเนาะมันก็หลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปไหน
อืม อืม
ก็ตอนนี้ก็ plan ไปเยอะเหมือนกันครับว่าจะไปเที่ยวไหนไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ปีนี้ถ้ามีโอกาสว่างๆก็คงจะได้เห็นกันที่ต่างประเทศกันบ่อยขึ้น
มีแวบๆในใจทริปไหนอยากจะคุกเข่าบ้างไหมคะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แน่ๆนี้น่าจะไปของพี่หมากกับคิม
เออ
นะฮะที่ต่างประเทศ
เดี๋ยวนะ
คือทริปนั้นเราจะไปคุกเข่าที่นั่น
หมายถึงว่าเราจะไป คุกเข่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วยเหรอ
ทริปนั้นเหรอ
ครับไม่ใช่ครับหมายถึงว่าคิมกับพี่หมากเขาจะมีการ
อ๋อ
จัดอะไรสักอย่างที่นู่นอะไรประมาณนี้
เออ
ก็คือให้พี่หมากก่อน
แต่ feel ของพี่หมากก็คือแบบอิตาลีโรแมนติกมันก็ feel ได้นะ
ก็ไม่เอาดีกว่าครับ ครับ
เออ
เราไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวด้วยไงครับ
อ่า
เออ
มา
อันนี้ถามเรื่องแบบณเดชน์ติดดินอะไรเงี้ยค่ะก็ยังแบบใช้ชีวิต
ครับติดดินพนาเลยครับ
ไม่หมายถึงว่าแบบใช้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชีวิตแบบธรรมดายังขับมอไซค์ยิ่งหน้าร้อนอย่างนี้จะเห็นณเดชน์แบบว่าตาม
อ๋อ ผมปั่นจักรยานแล้วช่วงนี้
โอ้
ก็จริงๆก็ ผมว่ามันก็ในเมืองกรุงเทพอะครับรถมันติดอะไรเงี้ยผมว่าอะไรที่มันง่ายๆผมก็ใช้หมดอะครับ ก็
อืม
ไม่ค่อยชอบขับรถเพราะว่าเรารถติดแล้วมันทำอะไรหลายๆอย่างแบบยากครับ
แต่มันต้องระมัดระวังนะคะการขับ
ผมก็ระวังนะผมก็ใส่หมวกอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็
อืม
ระวังทุกครั้งอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ผมขับไม่เร็วหรอกครับได้แค่60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง
จริงเหรอแต่ว่ามีคนบอกว่า
มันแบบแอนแอนอะมอเตอร์ไซค์แบบสองจังหวะอะไรเงี้ยช้า
แต่แบบว่ามีคนชื่นชม
อยากขับเร็วๆอ่ะ อยากขับเร็ว
มีคนชื่นชมว่าเป็นแบบว่าเออ
ๆผมว่าก็ สุดเราผมว่าผมอยู่ในจุดที่แบบก็เคยใช้เงิน กับสิ่งของเยอะ
ๆอืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นของนอกกายของในกายก็ตามนะครับแบบรถยนต์เสื้อผ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงจุดๆหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า เป็นคนที่เห่ออะไรเป็นพักๆอะไรเงี้ยใช้ของก็ใช้ไม่ค่อยคุ้มไม่ค่อยดูแลเงี้ยก็เลยตัดปัญหาออกไปเลยว่าอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ใช้ไม่ซื้อเลยอะไรเงี้ยก็ happy มากกว่า ครับ
อย่างเรามีการควบคุมตัวเองอย่างนี้ยังไงบางคนคือแบบพอมันมีเงินมากๆเขาก็อยากที่จะใช้ซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อยากเก็บเงินไว้ไปเที่ยวมากกว่า อันนี้คือแบบเป็น goal หลักเลยว่าแบบ
อืม
จะไม่ใช้ซื้อรถซื้ออะไรแบบ แพงๆอะไรเงี้ยจะเก็บเงินไว้ไปเที่ยวแล้วก็ไปใช้จ่ายที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
เก็บเงินไปแต่งงานด้วยป่ะคะ
เอ้
โอ้เธอ
เข้าเรื่อง
ย
หวานเจี๊ยบ
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องละ
ด้วยหรือเปล่าด้วยหรือเปล่าด้วยหรือเปล่า
ฝั่งนี้มีอะไรถามบ้างไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะเอาฝั่งนี้ก่อน
ด้วยด้วยหรือเปล่าด้วยหรือเปล่า
ด้วยหรือเปล่าไม่มันมีคำถามว่าด้วยหรือเปล่า
ด้วยหรือเปล่า
ก็คงส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็ไม่ว่าจะเป็น เรือนหอเป็นงานแต่งหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับผมก็เราก็ plan ไว้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีเก็บหอมรอมริบไว้สำหรับส่วนนั้นด้วย
ตอนนี้เริ่มแบบซื้อครบยังอะ
แปลว่า
เฮ้ยใจเย็น
ที่มีไว้อะไรเงี้ยพอจะแบบครอบคลุมได้แล้วหรือยัง
ฮะ ก็ยังหรอกครับยัง
ถ้าจริงๆแล้วแปลว่าจริงๆแบร์เป็นคนวางแผนถ้าจะทำอะไรคือมันต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนวางแผนไว้
ตรงตามแผน อืม
แล้วก็ไม่ค่อยได้ตามแผนอะไร
โอเคค่ะขอบ
เห็นไหม
อ๋อ